ก่อไฟ เตรียมย่างหมูป่าจ้ะ เหล็กมันไม่สะอาดเหล็กมันเป็นสนิม ก็ยายก็จะ ถูด้วยก้านกล้วยเนี่ยนะจ๊ะ นี่จ้ะ วิธีทำความสะอาด เหล็กปิ้งของยาย <laughs> จ้ะก็ทำความสะอาดแบบนี้ทุกปีแล้วจ้ะนี่จ้ะ ใช้ก้านกล้วย ใช้ก้านกล้วยถูถูถู อู้ ใช้ก้านกล้วยถู ถูสนิมมันออกอะจ้ะถูทำความสะอาดมัน ทำความสะอาดเหล็กปิ้งปลา ตามภาษาคนเก่ ตามภาษาคนเก่ ว่าล่ะ ก้านกล้วย ทำความสะอาดเหล็กปิ้งปลาด้วยก้านกล้วย เดี๋ยวก็จะย่างหมูป่าหอมๆละจ้ะนี่จ้ะอยู่ในสวน อากาศก็แดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละจ้ะก็จะหนาวละ ย่างหมูป่าคอยน้องเขาก็ เช็ดเช็ดจักหน่อยเนาะจ้ะเหล็กมันเป็นสนิมบ้าง จ้ะ มันเป็นสนิมถึงเราจะล้างแล้วก็ จริงๆถ้าล้างแล้วก็ทาน้ำมันเอาไว้มันก็ก็ได้จ้ะมันก็ไม่เป็นสนิม ที่นี่ถ้าเรา ล้างแล้วทาน้ำมัน ไว้ ทาน้ำมันไว้มันก็เลอะนิดหน่อยเนาะจ้ะ ก็ใช้ก้านกล้วยถูเช็ดไป ให้สนิมมันออก ก้านกล้วยบังเอิญก้านกล้วย <laughs> ก็ไม่อ้วเท่าไหร่นะจ๊ะ ประมาณนี้นี่จ้ะ ประมาณนี้ สนิมมัน ออกไปสักหน่อย นี่จ้ะ เพราะมันน่ากินสักหน่อยเนาะจ้ะ แต่ความร้อนพอมันความร้อนมันก็ขาเชื้อโรคแล้วละจ้ะ เดี๋ยวเราก็เช็ดมันออกสักหน่อยเนาะมันเป็นสนิมก็ อุ้ย โอ้ยขอบคุณที่รับชมคลิปยายจนจบดอกจ้า คลิปยาวไปหน่อยนึง <laughs> ปิ้งหมูก่อนจ้า